ละครสั้น FC เรื่อง นางร้าย ปฏิวัติ ตอนที่1มาแล้วจ้า ไวโอเลต เธอจำฉันได้หรือเปล่า ว่าฉันคือใคร ฉันมีเรื่องจะบอกเธอ บอกเรื่องอะไรเหรอ เธอจะบอกเรื่องอะไร ฉันไม่อยากฟัง ไป ออกจากบ้านฉันไปเดี๋ยวนี้เลยนะ ไปให้พ้นๆเลย ไป ฉันบอกให้ไปไง ในฐานะ ที่เธอเคยเป็นเพื่อนฉันสมัยวัยเด็ก และคอยช่วยเหลือฉัน หนึ่งครั้ง แต่ฉันก็ถือว่ามันคือบุญคุณ เธอต้องรีบกลับตัวสมัย ไม่เช่นนั้น ชีวิตของเธอ ทำไม ชีวิตของฉันจะเป็นยังไง มันเกี่ยวอะไรกับเธอ และอีกอย่างหนึ่ง ฉันไม่เคยรู้จักเธอด้วยซ้ำไป และฉันก็ไม่เคยช่วยเหลือใครทั้งนั้น ถ้าเธอยังทำตัวอย่างนี้ต่อไป เธออาจจะต้องตายในสักวันหนึ่ง ฉันแค่อยากมาเตือน ในฐานะเพื่อนเธอคนหนึ่งเท่านั้น เธอจงดูนี่ไว้นะ นี่คือเหตุการณ์ในอนาคตของเธอ ถ้าเธอยังร้ายอย่างนี้อยู่ เธอทำแบบนี้ทำไม ไวโอ เธอทำแบบนี้ทำไม บอกฉันมา นี่เธอจะไม่พูดอะไรสักคำจริงๆเหรอ แสดงว่าเธอนั้นทำจริงๆใช่ไหม เพราะฉะนั้น ฉันจะฆ่าเธอ เหมือนที่เธอได้ฆ่าลูกของฉัน ตายซะเถอะ ไวโอ นี่ท่านเป็นคนหูเบาตั้งแต่เมื่อไหร่ หึแค่นางบอกว่าท้องกับท่าน ท่านก็เชื่อ แค่นางบอกว่าข้าทำลูกของนางตาย ท่านก็เชื่ออย่างนั้นเหรอ ฮะ ท่านเชื่อคนอื่น มากกว่าคนที่เป็นเมียแท้ๆของท่านเนี่ยนะ ถ้าท่านอยากฆ่าข้าก็เชิญ เชิญเลย ทำไมเจ้าผิด เจ้าไม่เคยขอโทษเลยสักครั้ง ครั้งนี้มันเกินที่ข้าจะให้อภัยเจ้าแล้ว ไวโอ เพราะฉะนั้น เจ้าจงตายซะเถอะ ฉันเคยรักเธอมาก แต่เธอไม่เคยรักฉันแม้แต่ครั้งเดียว ไวโอ และตอนนี้ ฉันก็เกลียดเธอมากๆด้วย เราจบกันแค่นี้เถอะนะ ขอให้เธอ ไปเกิดในที่ดีๆก็แล้วกัน ลาก่อน ไวโอเลต ไม่ มันไม่จริงใช่ไหม ไม่มีทาง เขาไม่มีทางฆ่าข้าแน่ เขารักข้าที่สุดในโลก เขาจะฆ่าข้าได้ยังไง ความรักย่อมเปลี่ยนแปลงไปได้เสมอ ในเมื่อเจ้าก็ไม่เคยทำดีกับเขาเลยแม้แต่ครั้งเดียว หรือแสดงให้เห็นว่า เธอนั้นรักเขา ถ้าเธอยังทำตัวแบบนี้อยู่ นี่แหละ คืออนาคตของเธอ ถ้าเธอไม่ใช่เพื่อนฉัน ฉันก็คงจะไม่มาบอกเธอหรอก ถึงแม้ว่าเธอจะไม่เห็นฉันเป็นเพื่อนก็ตาม แต่อย่างน้อย เธอก็เคยให้ขนมฉันกินในวัยเด็ก ถ้าจำไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ฉันแค่มาเตือนเธอเท่านั้น ถ้าเธอเปลี่ยน ทุกอย่างก็จบ เข้าใจไหม ไวโอเลต ฉันมาเตือนเธอแค่นี้แหละ ฉันไปนะ ขอให้เธอโชคดี หยุดเป็นนางร้ายได้แล้ว อะไรเนี่ย มันคือเรื่องจริงเหรอ ที่เธอพูดมาทั้งหมด ที่เธอให้ฉันดูอะไรแบบนั้น มันคือเรื่องจริงหรอกเหรอ ฉันต้องตาย เพราะฝีมือเขาเหรอ ไวโอเลต เธออยู่ในตระกูลที่ร่ำรวยมาก ทำให้เธอมีนิสัยเอาแต่ใจ และก็ร้ายมากๆ แต่ความฝันในครั้งนี้ของเธอ อาจจะต้องทำให้เธอ เปลี่ยนแปลงตัวเองไป ตลอดกาล นี่ฉันฝันไปเหรอ จริงหรือเปล่านะ ไม่สิ แต่เดี๋ยวก่อน ความฝันมันเหมือนความจริงมากๆ มากซะจน ฉันคิดว่า คุณหนูมาแล้ว เราจะโดนอะไรเนี่ย เบ่าเตรียมน้ำร้อนให้แล้วค่ะ คุณหนู อย่างนั้นหรอกเหรอ เจ้าค่ะ คุณหนู เชิญคุณหนูไปอาบน้ำก่อนนะเจ้าค่ะ ทำไมวันนี้คุณหนู ดูเงียบผิดปกติ ป่านนี้ตื่นเช้ามา ฉันต้องโดนตบไปแล้วหนึ่งที แล้วนั่น เธอยิ้มให้ฉันเหรอ ถามจริงๆ เธอยิ้มให้ฉันด้วยเหรอเนี่ย เธอว่าฉันยิ้มแล้วดีใช่ไหม ต่อไป ฉันจะยิ้มให้เธอเยอะๆก็แล้วกัน เฮ้ย ถ้าในความฝันเป็นจริง ฉันคงต้องตาย อย่างเดียวดายและอ้างว้าง และคนที่ฆ่าฉัน ก็ไม่ใช่ใครเลย สามีในอนาคตของฉัน ถึงเรื่องมันจะยังไม่เกิด แต่ฉัน ต้องทำให้มันดีกว่านี้แน่ เพราะว่าฉันไม่อยากตายแบบนั้น ใช่ ฉันจะต้องทำ อะไรบางอย่าง โอ้โอ้โอ้ โอ้โห วันนี้ คุณหนูดูสวยจังนะคะ ฉันไม่เคยเห็นคุณหนู ใส่ชุดสีแบบนี้เลยค่ะ ถ้าเธอชอบ ฉันจะใส่ทุกวันเลยก็ได้ ฉันไปก่อนนะ พอดีว่ามีธุระด่วนน่ะ เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ ถ้าอย่างนั้น ฉันไปเตรียมของก่อนนะคะ ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวฉันจะไปคนเดียว เธออยู่ที่นี่เถอะ ฉันไปก่อนนะ ฉันจะไป หาว่าที่คู่มั่นสักหน่อย คู่มั่นของฉัน ฝากติดตามเรื่องนี้ด้วยนะคะ รับรองสนุกแน่นอน ไปแล้วจ้า แล้วเจอกันใน EP ที่ 2 นะคะ บ๊ายบาย นางร้ายปฏิวัติ